รถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ด่วนพิเศษนางประการชั้นสองขับไปได้สี่ศูนย์นะครับต้นทาง สุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับท่านมารอรับญาติมิตรของท่านรถที่นี้รอรับได้ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะครับรถ ด่วนขบวน รถรถด่วนพิเศษนะฮะขบวน ที่ สี่สิบ นะครับเป็นรถ ดีเซลรางนะครับ รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางนะครับสถานี สุราษฎร์ธานีไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เห็นไฟมาไกลๆแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบ กำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับสำหรับที่ สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับใครที่เดินทางนะครับผ่านมาที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ท่านจะได้รับ ถึงบรรยากาศที่ เย็นสบายนะครับ หลังจากขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบ นะครับ ผ่านไปจากไปจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถไฟชานเมืองนะครับ ขบวนที่ สามห้าหนึ่ง นะครับ ที่จะเข้ามา สู่ชานชาลาที่หนึ่งของสถานีบ้านโป่งนะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางรถไฟเหลือทางเดียวนะครับ ไม่มีทางหลีกนะครับ คาดว่าขบวนที่ สี่สิบ นะครับ จะ ด่วนพิเศษที่ สี่สิบ นะครับ จะไปหลีกกับขบวน สามห้าหนึ่ง นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่ครับขบวนที่ สี่สิบ นะครับ เป็นรถ ดีเซลรางนะครับ เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้นสองนะครับ ทั้งขบวนเลย
สถานีบ้านโป่งคดีบ้านโป่งเขาสั่งมีความประสงค์ใจขึ้นลงที่บ้านโป่งเพื่อสอบสิ่งของสมาของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับว่าจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งขับรถด่วนพิเศษนางประกาศชั้นสองขับรถที่สี่ศูนย์นะครับต้นทาง สุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ตอนที่สี่ศูนย์นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไปสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ส่งสัญญาณเดินเครื่องออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ ช่องหน่อมไหนชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ